ป้าจี มีข่าวดีมาบอก ประเทศไทยกำลังก้าวสู่เวทีโลกด้านอาหารสัตว์ครั้งสำคัญ ล่าสุด ARSO บริษัทอาหารยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบีย ได้สั่งซื้อมันสำปะหลังอัดเม็ดจากเราเพิ่มเติมอีก 30,000 ตัน นี่คือความเชื่อมั่นในคุณภาพและศักยภาพของเกษตรกรไทย และที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น ปีหน้าเรามีลุ้นที่จะส่งออกได้มากถึง 100,000 ตัน นี่คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างแท้จริง ARSO มั่นใจในเราด้วยเหตุผลหลักคือ ราคาที่แข่งขันได้ คุณภาพที่ยอดเยี่ยม การส่งมอบที่ตรงเวลา และความต่อเนื่องในการผลิต ไม่ใช่แค่มันสำปะหลัง เรายังพร้อมผลักดันสินค้าเกษตรอื่นๆ สู่ตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นปลายข้าว หญ้าเนเปียร์ รวมถึงอาหารเลี้ยงปลาและสัตว์ปีก ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดต่างประเทศ ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นครัวโลกด้านอาหารสัตว์คุณภาพสูง สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้เกษตรกรไทยไปทั่วโลก